รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ของ นายพรชัย สะศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูม สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาแล้ว ผลการบริหารงานตามขอบข่าย 4 งาน มีดังนี้ 1. ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตูมมีการจัดทำและดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และได้ส่งรายงานต่อสมศ.ในการประเมินจากบุคคลภายนอกรอบที่ 4 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านการประเมินอยู่ในระดับดีทุกตัวชี้วัด ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ บริหารการพัฒนาหลักสูตร บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งโรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการสอนแบบออนไซต์ จึงได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ On Demand โดยใช้แอปพลิเคชันต่างๆ อาทิ LINE Google Classroom Zoom การจัดระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ ใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ให้คำแนะนำส่งเสริมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC ให้กำลังใจครูในการนิเทศการสอนแบบออนไลน์ ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา บริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ ได้มอบหมายให้ฝ่ายการเงินจัดทำแผนการใช้งบประมาณประจำปี ตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 โดยให้ผู้รับผิดชอบโครงการดำเนินกิจกรรมตามที่กำหนด และเบิกจ่ายเงินโครงการให้ถูกต้องตามระเบียบการบริหารงบประมาณการเงินและพัสดุ หลังจากดำเนินโครงการให้รายงานโครงการทุกโครงการ บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล แบ่งกลุ่มงานบริหารภายในโรงเรียนเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานการเงินและพัสดุ กลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยได้มอบหมายงานรับผิดชอบให้บุคลากรแต่ละฝ่ายตรงตามความสามารถ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองตามโอกาส เพื่อให้บุคลากรนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตน พัฒนางานอย่างเต็มความสามารถ บริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้อนุมัติเงินจัดซื้อจัดหาต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับมาปลูกไว้บริเวณโรงเรียน เพื่อให้บรรยากาศร่มรื่นสวยงามประทับใจผู้มาเยือน บริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยได้เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาตามบทบาทผู้บริหาร และนำผลการประชุมอบรมสัมมนามาพัฒนาตนเอง พัฒนาองค์กร สู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้บริหารงานอื่นที่ได้รับมอบหมายตามภารกิจของสถานศึกษา ทั้งงานนโยบาย จุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ งานนโยบายเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. ผู้เรียนได้เรียนรู้ เน้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสพฐ.จำนวน 100,000 บาท ตามโครงการส่งเสริมสมรรถนะการสื่อสารการสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้เรียนระดับประถมศึกษา ด้วยการเรียนการสอนแบบผสมผสาน เพื่อสอดรับกับวิถีชีวิตใหม่ 2. ครูมีนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดทำคลิปการสอนของตนเอง ลงในเว็บไซต์โรงเรียน ส่งเสริมให้ครูนำผลงานเข้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆ 3. ผู้นำมีธรรมาภิบาล ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามภาวะผู้นำด้วยความเสียสละ ยุติธรรม ผลจากการบริหารงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านตูม ได้รับการยอมรับทั้งจากผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ เป็นอย่างดียิ่ง จนได้รับความไว้วางใจจากคณะผู้บริหารโรงเรียนกลุ่มบ้านดุง 3 ให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนบ้านดุง 3 ในปีการศึกษา 2564 ตอนที่ 2 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ 2. ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนโยบายและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด 3. มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ 4. มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อผู้เรียน ผู้ปกครอง ประชาชน และชุมชนโดยไม่เลือกปฏิบัติ 5. รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยปฏิบัติตนด้วยการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้นำในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และไม่ประพฤติตนผิดจรรยาบรรณวิชาชีพ 6. รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม โดยปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างทางสังคม และเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมเพื่อเสริมสร้างความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ตอนที่ 3 การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ปีการศึกษา 2564 ปรากฏดังนี้ 1. ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ผู้เรียนได้ใช้ทักษะด้านเทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ 2. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีนวัตกรรม โดยครูปฐมวัยในระดับชั้นอนุบาล 3 จัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น สนับสนุนให้ครูได้นำนวัตกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ในระดับต่างๆ อาทิ นวัตกรรมถอดบทเรียนครู ครูทุกคนมีคลิปการสอนของตนเอง นำเสนอเผยแพร่ในเว็บไซต์โรงเรียน 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดการเรียนการสอนโดยเน้นทักษะการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และส่งเสริมการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 4. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยครูที่จบเอกวิชาภาษาอังกฤษ สอนเวียนในระดับชั้นป.1 ถึงป.4 และป.6 ถึงชั้นม.3 5. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นทุกคน 6. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขึ้นไป อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง ไม่น้อยกว่า80%7. โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง และผ่านการประเมินภายนอกรอบที่ 4 ของสมศ.ระดับคุณภาพดี 8. โรงเรียนบริหารจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยความเป็นธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้